นี่ไง
ถูกโจมตี
สวยเพื่อน มาเลยครับสับไม่อยู่ก็เจอแบบนี้ <laughs> อ้าวอยู่นะอยู่นะ สวยเพื่อน สวยเพื่อน ผลักไปดินี่ไง สวยเพื่อนเอนโซ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น support นะทุกคน มา เจอคุณลุง Gildur นะทุกคน item รุ่นฟังแสงเนี่ยผมจะขึ้นให้นะ ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า ซับเราตึงแน่ อือหือ โอเค มาดิ แต่ว่าไม่มีใครมาซ้อน มา เดินเกมมาต่อนะ อ่าโดนไปหนึ่งฮิตนะทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวนะอาเล่นเวทบัฟหรอ
This needs the Midas touch.
โอเค flicker นะ สวย แล้วก็ผลักสองตัวแบบนี้ ไม่โดนฮะ มา เอายาแล้วก็ไปดู carry นะ รอรัดนะ เอาได้ด้วย เลยไม่ได้ว่ะ โอ้ โทษที เรายังไม่สี่นะ สวยเพื่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่าใจเสียเห็นเราได้ dark อยู่นะ
An enemy has been defeated.
สวย ต้องไปเติมนะ
An ally has been defeated.
Pardon me and my bulging muscles.
นี่ไง
ถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน
Double kill.
ถือว่าเราทำดีนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาโดนไปสองฮิตนะ มาดิครับ อันติสิบห้าวินะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ultimate.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มาดีครับสวยจัด
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อันติสองวินะทุกคน ปลาผมกำลังขึ้นมานะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคต้องแลกนะป้อมนี้
Your team has destroyed a tower.
มาเลยครับ จับไม่อยู่ก็เจอแบบนี้
Your tower has been destroyed.
อ้าว ล็อกผมเหรอ โอเค flicker นะ
Double kill.
stun เรียบร้อย สวยเพื่อน
Triple kill.
มาดิ นาคอสต่อ นี่ไง stun สวย <laughs> โอเค ตอนนี้ผมต้องกลับบ้านแล้วแหละ ไม่เป็นไรทุกคน รู้อยู่หรอกเพื่อน นี่ไง โดนไปดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เขาจ่ายไปหมดแล้วนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
มาโจมตีเพื่อน โดนนะ โดนนะ มาดิ นี่ไง
Has destroyed a tower. An ally has been defeated.
มาดิครับ มาดิครับ
Midas Wave!
เล่นเล่นเล่น
Ultimate. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
สวยเพื่อน สวย อะไรอ่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โห ไม่นะ เอาละผมรอดอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่นะป้อม กันป้อมก่อน อืม
Your tower has been destroyed.
อ้าวอยู่นะ อยู่นะ
An enemy has been defeated.
สวย เพื่อน สวยเพื่อน ผลักไปดิเนี่ย
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน เอนโซ
Double kill.
ไป นี่ <laughs> ตัวเปิดดีเด่นเลยนะ
Pardon me and my bulging muscles.
มาลุกกันต่อนะ อันติสิบวินะทุกคน เหลือเอนโซ
ลงโทษของเจ้าซะ
อันนี้เอนโซมาเปล่า
Your team has destroyed a tower.
This needs the Midas touch.
เรียก Dark Slayer
มาดิ มาดิครับ
An enemy has been defeated.
โอเค เรายังอึดอยู่นะทุกคน โอเค ต้องปิกนะ ต้องปิก
An ally has been defeated.
ไม่นะ ล็อกแล้วเพื่อน ฝากด้วย โอเค
Enemy double kill.
ไม่น่าเลย <laughs> อ้าวโดนนะ <laughs> มันอยู่ในพุ่มนะทุกคน อือ หือไม่เป็นไร
You have been defeated. An ally has been defeated.
Hmm, note to self, golden armor is stupidly heavy.
เดี๋ยวนะนาคอส เดินยับเลยเว้ย มา ได้บูมสติ๊กมาแล้วนะ
Does anyone else feel that draft?
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Shut down.
มาดิครับ มาดิครับ
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
อ้าว โดนนะ
You have defeated an enemy.
มอบหมดเลยเหรอ
Double kill.
โอเค น่าจะจบแล้วเปล่า มา จบเลยเพื่อน ไม่เล่นแล้ว เฮ้ย อย่าไปวับใส่เขาดิ จะตายไหมน่ะ
Executed.
Does anyone else feel that draft?
โอ้โหยังไม่จบ เจ็บนะ เจ็บนะ มาดิครับ โอเค ยังไม่จบนะทุกคน กลับไปรีก่อน อืม เพื่อนเราซุ่มแล้วนะทุกคน อันนี้คือไฟล์สุดท้ายเลยไหมนะทุกคนมาดูกัน
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
นี่ไง
An enemy has been defeated.
มาดิ มาดิ
An ally has been defeated.
เสีย dark กว่าทุกคนเศร้าเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเค ไม่เป็นไรนะ
Your tower has been destroyed.
มาดิครับมาดิครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โหเจ็บนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อืมถือว่าเราทำดีแล้วนะ
Ultimate.
มามาลุยกันต่อนะ ตอนนี้เขาตี dark เยอะเปล่าวะ มา มาดูกันนะทุกคน นะเออเออเออ ผลักไปหนึ่งที
An enemy has been defeated.
ผลักไปหนึ่งที สวยเพื่อน
Double kill.
สวย
An enemy has been defeated.
อย่างนี้หมดแล้วเปล่า
Infinite Slayer has
โอเค น่าจะจบแล้วล่ะเพื่อน
Double kill.
สวยจัด มา let's go จบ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 ไม่เล่นแล้ว <laughs> assist มายี่สิบสองแล้วทุกคน โหดเกิน มามามาจบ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 
Bring back the gold standard.
เรียบร้อยประมาณนี้นะ <laughs> ถือว่าสนุกนะเกมนี้ อ่าทุกคนมาดู damage กันนิดนึงนะ เฮ้ย เอ็ม วี พี เฉย โอเค มาดูสกอร์รวมกันนะ
All that glitters.
แน่นอนว่า Gildur เขาตึงจัดเลย โอเคครับ สกอร์รวมก็ สามสิบ ยี่สิบสี่ นะ โอเค skill เราก็สกอร์เราก็ สาม สี่ ยี่สิบสอง นะ ถือโหดมากเลย assist เรา สามสิบ เรา assist ไป ยี่สิบสอง ถือว่า teamfight เนี่ย ดูสิทุกคน teamfight แปดสิบสามเปอร์นะ ทำ damage ไป ยี่สิบ ถือว่าไม่แย่นะ เราก็ทำ damage ไปเยอะเหมือนกันพอสมควรนะทุกคน โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ โอเค ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย